เหรียญเหรียญห้าบาทป้านาถรับซื้อนะคะ เหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หกค่ะ เหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หกป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาท ไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องดูอะไรไม่ไม่ต้องดูตำหนิตรงไหนเลยนะคะ ดูเพียงพศเท่านั้นค่ะ ดูเพียงพศเท่านั้นจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะพศสองห้าสี่หก ดูแค่พศเองนะคะพศสองห้าสี่หกเห็นไหมคะชัดๆนะคะป้านาถรับซื้อทันทีค่ะ เหรียญละสามร้อยห้าสิบบาท นะคะ เอฟ ซี ท่านนี้ส่งมาทั้งสิ้น เอ่อ ส่งมาทั้งสิ้น แปดเหรียญค่ะ แปดเหรียญ หน้าเหรียญก็จะ สี่สิบบาทนะคะ แต่ขายได้นะคะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะทุกคน เงิน สี่สิบ บาทมาแลกเงิน สองพันแปดร้อย บาทนะคะทุกคนนะคะ ดูนะคะ ดูเพียงพศเท่านั้นนะคะ ตามที่ป้านาถบอกเลยนะคะ ชัดเจน ดูเพียงพศเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะ เพียงพศเท่านั้นจริงๆค่ะ สี่สิบ บาทนะคะ ส่งมาขายป้านาถได้ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ